สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมนะครับเรายังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์นะครับของพายุฤดูร้อนที่ยังคงมีเกิดขึ้นได้ในบางวันในบางช่วงเวลาเนื่องจากว่า สภาพอากาศในช่วงนี้ค่อนข้างแปรปรวนนะครับยังคงมีลมจากทางตะวันออกจากทางตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเข้ามาเสริมนะครับก็ส่งผลทำให้ปริมาณของฝนมีเพิ่มขึ้นในบางแห่งมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็ต้องจับตาช่วงประมาณตั้งแต่วันที่11 12 13นะครับเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าจะมีแนวลมสอบของลมระดับบนนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นด้วยนะครับซึ่งตามประกาศนะครับในช่วงเย็นของวันนี้ในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับของวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับเน้นปริมาณของฝนทางภาคใต้นะครับวันนี้ให้จับตานะครับพี่น้องใต้นะครับก็คือตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะครับเป็นพื้นที่สีเหลืองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับลักษณะสภาพอากาศนะครับจะเป็นเช่นไรต่อไปตั้งแต่วันนี้ถึง 23 มีนาคมจากการอัปเดตล่าสุดนะครับและรวมถึงติดตามข้อมูลอัปเดตล่าสุดของแบบจำลองลักษณะสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืดนะครับของวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนะครับเป็นเช่นไรกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ร่วมรายงานสภาพอากาศข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมินกันได้เลยนะครับขอบคุณครับซึ่งล่าสุดจากภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมและก็รับฟังอยู่ขณะนี้นี่คือภาพจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับของแบบจำลอง ก็ได้แสดงว่าขณะนี้นะครับกลุ่มฝนได้ปกคลุมอยู่ แถวบริเวณทางช่วงภาคใต้ช่วงตอนบนถึงประมาณตอนกลางนะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้น ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะตรงไหนที่มีสีแดงค่อนๆไปทางสีส้มนะครับก็หมายถึงว่ากลุ่มเมฆค่อนข้างหนามีโอกาสที่จะเจอปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่บริเวณดังกล่าวล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่าสภาพอากาศนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้ 9 มีนาคมถึงประมาณช่วง 15 มีนาคมสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยยังคงมีพายุฤดูร้อนนะครับยังคงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยบ้านเรานะครับพีคที่สุดก็คือจะเน้นช่วงวันที่ 12 ถึง 13 มีนาคมเนื่องจากว่ามีลมจากทางตะวันออกและก็จากทางตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังอ่อนถึงปานกลางครับส่งผลทำให้ทางภาคใต้นะครับมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็นฝนฟ้าคะนองตั้งแต่เล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางแห่งนะครับหลังจากนั้นช่วง 16 ถึง 23 มีนาคม 2568 ยังคงมีมวลอากาศเย็นนะครับแผ่เสริมลงมาเป็นระลอกหนึ่งนะครับจากทางด้านทิศ มาจากทางฝั่งของภาคอีสานนะครับทำให้ ยังคงเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะแรกๆที่มวลอากาศเย็นเนี่ยลงมาซึ่งในขณะที่ประเทศไทยของบ้านเราเนี่ยมีอากาศร้อนที่สะสมอยู่นะครับพีคที่สุดก็คือช่วงรอบใหม่นะครับ 16 ถึง 17 มีนาคมนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องยาวเลยถึงวันที่ 23 มีนาคมแล้วก็ช่วงที่พีคที่สุดก็คือจะเป็น2รอบก็คือจะเป็นรอบวันที่ 12 ถึง 13 มีนาคมแล้วก็ส่วนในรอบที่2จะเป็นช่วงวันที่ 16 ถึง 17 มีนาคมนะครับจากทิศทางของลมที่แปรปรวนนะครับฤดูร้อนปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าจะไม่ค่อย ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้วก็คือเหมือนปี 67 นะครับจะมีฝนฟ้าคะนองเนี่ยเกิดขึ้นได้บ้างนะครับพายุฤดูร้อนเนี่ยจะมาสลับในบางช่วงเวลาก็คือจะมีฝนตกเกิดขึ้นในบางช่วงวันแล้วก็เวลานะครับยังคงต้องเฝ้าระวัง ข่าวของพายุฤดูร้อนนะครับที่มาเร็วมาแรงอาจสร้างความเสียหายต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินได้นะครับก็เน้นย้ำนะครับขอให้ดูแล้วก็อัปเดตข้อมูลณปัจจุบันนะครับเพราะว่าข้อมูลสามารถนำเข้ามาประมวลผลใหม่ได้หากว่ามีการอัปเดตนะครับก็ต้องดูเพื่อเป็นแนวทางกันต่อไปนะครับลักษณะอากาศทั่วไปในช่วงค่ำคืนของวันนี้พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยทางตอนบนปริมาณของฝนลดลงอุณหภูมิสูงขึ้นและมีอากาศค่อนข้างร้อนในช่วงตอนกลางวันขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยในบริเวณทางประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้ลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางทำให้บริเวณทางภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยจากสภาวะที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควัน PM 2.5 การสะสมฝุ่นละอองหมอกควัน PM 2.5 ในบริเวณทางภาคเหนือตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลางส่วนตั้งแต่ทางภาคเหนือตอนล่างทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและทางภาคตะวันออกอยู่ในเกณฑ์ดีเนื่องจากมีการระบายอากาศที่ค่อนข้างดีครับภาคเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเมฆเป็นบางส่วนโดยจะมีปริมาณของฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากจะเป็นทางตอนล่างอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งส่วนมากจะเป็นทางตอนล่างอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศค่อนข้างร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาละครับท่านผู้ชมจากนั้นแอดมินก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตในส่วนของแบบจำลอง ECMWF นะครับซึ่งเป็นแบบจำลองคาดการณ์นะครับในระยะกลางของยุโรปนะครับ ในช่วงตั้งแต่เย็นนี้ครับอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้คาดการณ์ว่าช่วงที่พีคที่สุดที่เราต้องจับตาด้วยกัน 2 รอบก็คือในส่วนของรอบแรกนะครับตั้งแต่ช่วงวันพุธที่ 12 มีนาคมนะครับจนถึงช่วงวันที่ 13 อันนี้เป็นช่วงที่พีคที่สุดนะครับแต่ตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันที่ 23 เนี่ยก็ยังคงมีพายุฤดูร้อนเนี่ยยังคงสามารถเกิดขึ้นได้ในบางที่ในบางช่วงเวลานะครับแต่ก็เป็นเล็กน้อยแต่ก็จะเน้นย้ำช่วงที่พีคที่สุดก็คือ 2 รอบช่วง 12 13 แล้วก็ ช่วงที่ 2 ก็คือ 16 ถึง 17 มีนาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่พีคที่สุดกันนะครับในช่วงวันพุธที่ 12 มีนาคมนะครับก็จะอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงเหนี่ยวนำความชื้น จากบริเวณทางทะเลจีนใต้ครับแล้วก็ทางอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยนะครับก็ส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับหรือก็คือลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกในบางแห่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางประเทศไทยทางตอนบนนะครับช่วงที่พีคที่สุดนะครับตามที่แบบจำลองอัปเดตก็คือในช่วงเวลาเย็น ประมาณ 16-17 นาฬิกาของวันพุธที่ 12 มีนาคมนะครับบริเวณทางภาคเหนือก็เริ่มได้รับผลกระทบเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนล่างนะครับตั้งแต่แถวทางพะเยา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับสุโขทัยสวรรคโลกนะครับแล้วก็แถวทางพิษณุโลกแถวทางจังหวัดตากพบพระอุ้มผางนะครับแถวทางกำแพงเพชรทางโค้งวิไลนะครับแล้วก็แถวทางนครไทยหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่คือในส่วนของทางภาคเหนือนะครับเป็นฝนเล็กน้อยถึงฝนปานกลางนะครับในบางแห่ง แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของทางภาคอีสานนะครับส่วนใหญ่ปริมาณของฝนจะเน้นช่วงเย็น แล้วก็จะเน้นทางตอนล่าง ก็คือช่วงชัยภูมิทางตอนล่างแล้วก็ทางโคราชบุรีรัมย์นะครับทางสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตกเล็กน้อยกระจายตัว อยู่แถวทางอำนาจเจริญยโสธรศิลาราชศรีสะเกษคูขันนะครับกันทรลักษณ์แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีในบางพื้นที่แล้วก็ทางตอนบนเช่น บริเวณทางจังหวัดเลยนะครับหรือว่าทางหนองบัวลำพูนากลางจังหวัดอุดรนะครับทางชัยภูมิช่วงทางตอนบน ก็มีโอกาสเจอเล็กน้อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อาจจะเป็นฟ้าครึ้มๆในส่วนของทางภาคกลางนะครับก็จะเน้นทางภาคกลางตอนล่างมีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางส่วนทางตอนบนของภาคกลางมีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยแล้วก็ฟ้าครึ้มเป็นส่วนใหญ่ ส่วนทางภาคตะวันออกต้องเตรียมตัวตั้งรับนะครับเพราะจะมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องปริมาณของฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยถึงฝนตกหนักถึงหนักมาก ในบางแห่งนะครับเป็นฝนตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่แล้วก็พีคที่สุดก็คือต้องยกให้กับทางภาคใต้จะมีฝนตกหนักที่สุดนะครับในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำของวันพุธ ที่ 12 มีนาคมนะครับอันนี้เป็นช่วงรอบแรกแล้วก็เป็นช่วงวันแรกที่พีคที่สุดนะครับ แล้วก็เราไปดูช่วงที่พีคที่สุดในรอบแรกของวันที่ 2 ก็คือวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคมนะครับ การกระจายตัวของฝนก็คล้ายๆเหมือนวัน พุธที่ 12 มีนาคมนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงเวลาประมาณหัวค่ำประมาณ 1 ทุ่มของวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม ก็มีโอกาสเจอฝนตกหนักตั้งแต่ทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางถึงตอนล่างนะครับมีฝนเล็กน้อยแล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่งนะครับแล้วก็ โอกาสที่จะมีปริมาณของฝนตกแช่ค่อนข้างสูงนะครับพื้นที่ที่ต้องคอยจับตาแล้วก็เฝ้าระวังก็คือตั้งแต่แถวทางสกลนครเนี่ยลงมาทางมุกดาหารนะครับแถวบริเวณทางนามนนะครับแล้วก็แถวทางดอนตาล แถวทางโพนทองโพชัยนะครับเสลภูมิแล้วก็ทรายมูลป่าติ๋วยโสธรนะครับคำเขื่อนแก้วศิลาราชบึงบูรนะครับ แถวบริเวณทางสนมนะครับแล้วก็ทางศรีเมืองใหม่ พิบูลมังสาหารนะครับทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็แถวทางกันทรลักษณ์ศรีสะเกษสำโรงนะครับแล้วก็ทางเบญจลักษ์กันทรลักษณ์นะครับทางเดชอุดมแล้วก็แถว บริเวณทางบ้านอีหมูนะครับ มาดูทางปางกู่สังขะภูสิงห์ศรีขอรภูมินะครับแถวทางสนมสตึกแถวทางจังหวัดบุรีรัมย์ในตัวอำเภอเมืองอำเภอหนองหงส์อำเภอหนองกี่นะครับก็มีโอกาสเจออำเภอละหานทราย แล้วก็แถวทางอำเภอบ้านกวดนะครับ ก็มีโอกาสเจอแถวบ้านบุแล้วก็ทางโคราชโนนสูงพิมายนะครับแถว ทางสีคิ้วตะขบไทยสามัคคีก็มีโอกาสเจอ อันนี้คือในส่วนของพื้นที่มีโอกาสเจอในช่วงตั้งแต่หัวค่ำนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นบางพื้นที่ ช่วงหัวค่ำจะเป็นช่วงที่มีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัว หลายพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของค่ำคืน แบบจำลองก็อัปเดตว่ากลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับก็จะเคลื่อนตัวไปปกคลุมตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึงตอนกลางนะครับจะเปลี่ยนที่ตก ก็จะเริ่มเข้าแถวทางบึงกาฬ แถวทางนาโซ่นะครับแถวทางพรเจริญแถวทางวานรนิวาสบ้านทุ่ง แถวทางนครพนมนะครับศรีสงครามแล้วก็ เริ่มเข้าแถวทางนาดีป่าปักน้อยสกลนครนะครับแล้วก็แถวทางดงเย็น คำชมพูนะครับนามนกาฬสินธุ์ ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้แล้วก็ทางขอนแก่น นะครับแล้วก็ทางโคราชตอนบนทางมหาสารคาม101ต่อไปนะครับ ก็ยังคงต้องติดตามเส้นทางของพายุฤดูร้อนรอบที่2นะครับส่วนบริเวณทางภาคใต้นะครับก็จะเริ่มได้รับผลกระทบ ภาคใต้จะเริ่มได้รับผลกระทบตั้งแต่ประมาณช่วงสายๆเที่ยงๆบ่ายๆก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในส่วนของทางภาคใต้แล้วก็ทางภาคตะวันออก ก็จะมีโอกาสเจอตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆ ภาคกลางนะครับแล้วก็ในส่วนของทางภาคเหนือ ก็อาจจะมีอากาศค่อนข้างร้อนในตอนกลางวันแล้วก็จะเป็นฟ้าครึ้มๆ โดยเฉพาะแถวบริเวณทางภาคเหนือทางตอนล่างนะครับ อันนี้ก็จากการอัปเดตล่าสุดนะครับในรอบแรกของพายุฤดูร้อนที่พีคที่สุดนะครับส่วนพีคที่สุดในรอบที่2ก็คือตั้งแต่ช่วงวันอาทิตย์ที่16 มีนาคมนะครับก็สืบเนื่องมาจากถ้าเรามาดูในเรื่องของความเย็นนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้บอกว่าตั้งแต่ช่วง ประมาณช่วงวันอาทิตย์ที่ 16-17 เนี่ยก็อาจจะมีฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าหรือก็คือ พายุฤดูร้อนนั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงระยะแรกๆที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยของบ้านเรานะครับก็จะส่งผลทำให้ เกิดการปะทะกันของอากาศนะครับก็คือ จากที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนของบ้านเราเนี่ยมีปริมาณของความร้อนเนี่ยสะสม จู่ๆมวลอากาศเย็นจากจีนก็แผ่ลงมานะครับก็แน่นอนว่าในช่วงระยะแรกๆอาจจะทำให้เกิดลมกระโชกแรงแล้วก็มีปริมาณของฝนตก ซึ่งถ้าเราดูจากตามเฉดสีน้ำตาลก็คือ ค่าปริมาณของความเย็นที่เข้ามาปกคลุม หรือว่าแทรกซึมในประเทศไทยของบ้านเราทางตอนบนเนี่ยก็จะทำให้อากาศเปลี่ยนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของฝนฟ้า ใครรู้ตัวว่าหลังคาบ้านไม่ค่อยแข็งแรงโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เวลามีพายุฤดูร้อนมานะครับจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก เพราะว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างสูงเป็นพื้นที่เขาเรียกอะไรเป็นพื้นที่ดอนนะครับก็จะส่งผลทำให้มีลมเนี่ยเข้ามาพัดได้ง่ายนะครับฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เวลาลมพัดเนี่ยแล้วก็ จะพัดมาจากด้านล่างแล้วก็หอบขึ้นไปข้างบนนะครับ หลังคาจะกระพือ ถ้าหลังคาไม่แข็งแรงก็อาจจะปลิวได้นะครับ ถ้าเรากลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้านะครับ ในช่วงตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายถึงช่วงเย็น ของวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมนะครับ ความเย็นก็ยังคงปกคลุมอยู่นะครับ สังเกตได้จากเส้นไอโซบาร์นะครับ แล้วก็ ปริมาณของความชื้นตามที่แบบจำลองให้เนี่ยก็เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยกระจายตัวทางจังหวัดเลยทางขอนแก่นด้านตะวันออกทางจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็แถวทางโคราชบุรีรัมย์ลงมาหาทางภาคตะวันออกนะครับ ทางภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราดกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ แล้วก็บริเวณทางภาคใต้ตอนบนนะครับ ก็มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อย แล้วก็มีฟ้าครึ้มๆในช่วงระยะแรกๆนะครับ แล้วก็จะเน้นลมกระโชกค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นวันแรกที่มวลอากาศเย็นลงมานะครับ ยังคงต้องเฝ้าติดตามจากการอัปเดตล่าสุดของแบบจำลอง แล้วก็ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม ในส่วนนี้เดี๋ยวแอดมินจะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือน แล้วก็อัปเดตรายงานให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ